โอ้ย มาแล้ว วันใหม่ Adventure Hollywood วันนี้เราจะขึ้นไปบนนู้นเลยนะ บนนู้นเห็นป้ายไหม ฮอลลีวูด วันนี้เราจะขึ้นไปนู่นนะ เต็มไปด้วย homeless ฮอลลีวูดไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนะ ไม่ได้สวยงามเสมอไป สำหรับคนที่จะมาพิชิต Hollywood Sign นะ ถนนบรอนสันกับฮอลลีวูดก็ตรงขึ้นมาทางบรอนสัน แล้วก็เลี้ยวเข้ามาในหมู่บ้าน ไม่ใช่หมู่บ้านหรอกก็เป็น บ้านคนนี่แหละ แล้วก็ เดี๋ยวก็จะตรงไปสุดทางแล้วก็หาที่จอดตรงป้าย
ไม่มี park หรอกมีแต่
อ้าวเนี่ย คนที่จะขึ้นไป Hollywood Sign นะ พวกบ้านคนรวยแถวเนี้ย เขาจะ ไม่อยากให้คนนอกพื้นที่เข้ามายุ่งยากวุ่นวายในบ้านเขา เขาก็จะทำป้ายหลอกไว้สารพัดว่าขึ้นทางนู้นทางนี้ แต่จริงๆมันไม่ใช่ทางขึ้นจริง คนก็จะหลงกัน เอาดูนะ อันเนี้ยเป็นทางขึ้นที่แท้จริง วันนี้จะพาขึ้นไปดู ถ้าขาไม่ง่อยกินตะคริวกินซะก่อน สู้ไม่สู้ <laughs> ทางขึ้นมัน น่ากลัวหน่อยนะ คุณพี่มารอใครคะ เต็มไปหมดเลย ฮะ เพียบเลย ไม่สนุกนะมึง แต่คุณพี่เขาสนุกกัน เล่นสเก็ตบอร์ดสุดฤทธิ์ ทางขึ้นไม่ขำนะคะ น้องโป่งได้หรือรอเชียว ทำอะไรกันน่ะ ความสวยมากับความเหนื่อย เห็นแพลมๆละ แพลมๆแล้วมาละ อยู่นู่น เห็นอย่างเงี้ยเขาบอกอีกชั่วโมงนะกว่าจะไปถึง ไปถึงนี่มันไม่ใช่แค่ โอ้มันอ้อมไปนู่นสองเขา แล้วค่อยกลับมานี่ เขาบอกว่าถ้าขึ้นไปถึงป้ายนู่นข้างหลังเลยข้างบนเสานู่นน่ะนะ เสานู่นน่ะเสาไหนวะหาโฟกัสกัน เนี่ยเสาเนี่ย สองชั่วโมง วันนี้คงไม่ถึงอะมืดก่อน สังเกตเสียงหายใจ จะมาตายบนยอดเขาฮอลลีวูดไหมนี่ ถ้ามาไม่ถึงก็วันหลังนะ วันนี้ก็ part หนึ่ง สู้ตายแค่ไหนก็ว่ากันแค่นั้น คนเที่ยวไม่พอนะ รูปหล่อเอาหมามาทรมานด้วย ดูมันสวยแค่ไหน นี่ขึ้นไม่ถึงหนึ่งในสามเลยนะ downtown ลอสแองเจลิส นู่นนะจดหมาย ดูว่ามันไกลขนาดไหน ไกลไหมอ่ะ ซูมสุดกำลังแล้วเนี่ยยู ไปนู่นบนยอดนู่น แล้วอ้อมไปนู่น แล้วไปนู่นอีกฟังเสียง <laughs> เสียงไม่ได้ดัดจริตนะ มันไกลกว่าเมื่อวานอีก วันก่อนนี่คือชิวๆเลยนะ นี่เคยมาแล้วครั้งหนึ่งจำได้เลยปวดตีนไปเป็นเดือน เอาวะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วฮะ โอ้ย my goodness ความงาม ดูสิ อยากให้เห็นด้วยตาเปล่านี้มันดูมันไม่เห็น ไม่สวยเท่าตาจริง นี่ถ้าพระอาทิตย์ตกเย็นนี้น่าจะสวยมากนะเนี่ย คือทำเป็นเล่นไป อีนกพวกเนี้ย มันขาดใจสิ้นลมปุ๊บ ลงกับพื้นมันลงจิก <laughs> มันมารอกินมึงอยู่เปล่าวะ อีนกพวกเนี้ย โอ้ ว่าไปนะ มี คุณปู่กับคุณยายเกาหลีเดินกอดคอกันไปถึงข้างบนนั่นแหละ เราจะยอมแพ้ไม่ได้ ตัวแมลงเยอะอ่ะ กูยังไม่เน่านะ ทอมจังเลย ครึ่งหนึ่งแล้วไหม จวนยังฟระ สองคนที่มาจีบกันไกลมากเลยอ่ะ นัดเดทกันมาเดทกันตรงนี้นะ มาไล่ตบแมงหวี่แมงวัน เนี่ยเห็นไหมสองคนนั่นน่ะ เขาเดินจูงมือกันไปตรงนู้น มีคนไม่สู้แล้วหนึ่ง มีความสวย นี่เราต้องไปนี่นะ นู่นนะ ออกนู่นแล้วอ้อมไปอีกด้านหลังขึ้นเขาอีกนู่นถึงจะเป็นป้ายฮอลลีวูดอยู่ตรงปูนหนึ่ง อยู่ปูนนู่น สองลูกเก๋ๆ ไปแยกนู้นกัน เนี่ย ยายคนที่เดินนำหน้าเนี่ย แกอายุเกือบเก้าสิบแล้วนะ ยังเดินขึ้นมาไหวเลย คนที่ใส่หมวกสีม่วงๆเนี่ย <laughs> แกเก้าสิบกว่าแล้วนะ หัวเข่าแกยังดีอยู่เลยเนี่ย แกเดินขึ้นมาถึงนี่เลยนะ เหม็นขี้ม้า ขี้วัว ขี้ช้าง ขี้วัว น่าจะขี้ม้าแหละ ไม่เอา นี่คือทางเดิน เอ้ย ไม่ใช่ นี่คือเมืองลอสแองเจลิสทั้งเมืองนะ เห็นหมดเลยเนี่ย เห็นหมดเลย ใครอยากมาเห็นลอสแองเจลิสด้วยตาตัวเองก็ต้องขึ้นมาทางนี้นะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมก็ขึ้นมาบนนี้แล้วก็มาตายบนนี้เลย มีนกรอกินอยู่ ทำเป็นเล่นไป ถ้าคนไม่ฟิตจริงๆก็จะเหนื่อยได้ แต่ถ้าคนที่คิดว่าจะเป็น Sport Girl Athlete Guy ก็มาสู้กันบนนี้นะ ดูอย่างเจ้คนนี้ก็สู้มาก ดูหุ่นเขาซะก่อน เราก็มาสู้กันบนนี้ เต็มที่ไปเลย ทำเป็นเล่นไปนะ ดาราเขามาเดินกันนะ แถวเนี้ย อืม แล้วป้ายไอ้เฮลิคอปเตอร์พวกเนี้ย เขามาดูตรวจความเรียบร้อยทุกชั่วโมงนะจ๊ะ เขามาดูว่าใครปีนขึ้นไปบนป้ายโลโก้ Hollywood Sign เปล่า ใครไปดูหนังนะ Hollywood Sign เมื่อก่อนมีคนโดดลงมาตายเยอะมาก เพราะว่าคนที่เขาใฝ่ฝันว่าจะมาเป็นดาราฮอลลีวูด และไม่ประสบความสำเร็จเหมือนอีฟเนี่ย <laughs> เขาก็จะมาหาเรื่องเศร้าให้มันเป็นที่จดจำ ก็ปีนขึ้นไปแล้วก็โดดลงมา จากป้าย Hollywood Sign ก่อนนี้มันชื่อฮอลลีวูดแลนด์ พอตัดคำว่าแลนด์ทิ้งก็เหลือคำว่าฮอลลีวูดเฉยๆ ก็วันนี้คงไม่ทำอย่างนั้น แล้ววันหน้าก็คงไม่ทำ <laughs> แต่ขึ้นมาสวยๆ มาดูพระอาทิตย์ตกก็ เอ้ย นั่นไง วันก่อนเราไปตรงนู้น ต้นตาลสิบห้าต้นจำได้ไหมคลิปก่อน ใครยังไม่ไปดู สวยมาก วันนี้ก็อยากอยู่ดูพระอาทิตย์ตกแต่ไม่ได้ จอดรถไฟตรงนู้น เดี๋ยวโดน ticket เดี๋ยวจะไปดูเวิ้งนี้ข้างบนนี่ ตรงพระอาทิตย์นี้ก็ลงแล้ว น่าจะอีกชั่วโมงหนึ่ง สู้ไหมวะ สู้ไม่สู้ เดินดีๆจ้ะ <laughs> โอ้ย นั่นน่ะ เฮลิคอปเตอร์ มันไปจอดตรงนู้น เขานู้น มันต้องมีอะไรแน่เลยเนี่ย โอ้ยดูพี่เยาไปถึงนู่นแล้ว สู้มาก ไม่ได้พูดเล่นนะ มันต้องมีอะไรเกิดขึ้น เดี๋ยวซูมให้ดูนะคุณผู้ชม เฮลิคอปเตอร์เนี่ยต้องไปรับคนที่เกิดอุบัติเหตุหรือป่วยอะไรแน่เลย เธอทำเป็นเล่นไปนะเมื่อก่อนเนี้ย มีคนป่วยเป็นคนฉุกเฉินน่ะ เรียกเฮลิคอปเตอร์มารับ ค่าใช้จ่ายอ่ะ เกือบล้านนะจ๊ะ มารับไปโรงพยาบาลน่ะ ไปถึงโรงพยาบาลตายก่อนดีกว่า รู้ค่ารักษาไอ้ค่าเฮลิคอปเตอร์ ดูสิเขาจะเอาขึ้นยังไงอ่ะ เขาจะลงจอดฟะ หรือจะยังไง เนี่ย คุณผู้ชม อ้อมถังขยะนะดีนะ มีถังขยะให้คนไม่ทิ้งขยะส่งเดช เนี่ย downtown แล้วก็ตรงนี้ก็
อ้อมไปก็ถึงยังเต้
ฮอลลีวูดก็จะถึงแล้ว
อ้อมไปก็ถึงเหรอ
ดูความสวย พร้อมกับกองอึ ตึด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 ึ ตึมโอ้ยสวย มึงทำเป็นเล่นไปนะ อันนี้ตำหนู เอ้ย ข่าว เค ที แอล เอ ช่องห้า อ้าว เครื่องบินกูไปไหนเนี่ยเห็นแต่แมงวัน เอ้า ทำไมกล้องจับไม่เห็นวะ เออ ช่างมัน เนี่ยมันต้องมีคนตกลงไปเนี่ย เครื่องบินมาทำข่าวแล้วเนี่ย กูมัวแต่ถ่ายอยู่นี่ก็เดี๋ยวก็จะหล่นลงไป นี่ไงสถานที่เลี้ยงม้า เออเนี่ย แหงๆเลย ต้องมีคนหลงหรือคนตกลงไปนั่นไง นั่นน่ะ เขามาหาอยู่เนี่ยเครื่องบิน เนี่ยเห็นไหมเครื่องบินเขามาจอดลงต่ำอยู่ ตรงนู้นอีกลำ ข่าว นั้นมาทำข่าว แล้วตรงนี้มีอีกสองลำ โอ้ย เครื่องบินเต็มฟ้าเลย ขอให้เขารอดปลอดภัยดิ เราก็ควรจะเดินระวังเฮ้ย พี่ยาวเขาเอาขึ้นไปแล้ว นี่ไง โอ้ ลำใหญ่เบิ้งเทิงมาก ตรงนี้เหมือนลำเล็กก็แต่จริงๆลำใหญ่มาก เขามาค้นหาคนอยู่ ก็มาเดินเสลอเสลอนี่ไม่ได้นะ กลิ้งลงไปเนี่ย จะถึงแล้ว เออฉันเห็นป้ายแล้ว นี่แค่ด้านข้าง นี่เราต้องไปตรงโน้นมันถึงจะถ่ายรูปได้ เห็นไหม คุณผู้ชม เห็นป้ายแล้วจ้ะ แต่วันหนึ่งเราจะขึ้นไปข้างหลังป้ายไปจับป้ายให้ดู วันนี้ถ้าจะไม่ไหวแล้ว <laughs> สวยไหม สวยเนาะ สวยมากมาย ฮะ ตาดา ถึงแล้ว อ้าว ถึงแล้วคุณผู้ชม ฮอลลีวูด แต่ว่าครั้งหน้านะคุณผู้ชม อีฟจะพาขึ้นไปถึงข้างหลังเลย แล้วไปจับป้ายฮอลลีวูดเลยจ้ะ วันนี้ลากันไปแค่นี้กับป้าย Hollywood sign แล้วเนาะคุณผู้ชม ลงทางเดิม แล้วคุณผู้ชม อีฟพามาแล้วนะจ๊ะ ที่สุดอยู่กับอีฟแล้ว ป้าย Hollywood sign วันหลังจะพาขึ้นไปจับป้ายข้างบนเลย วันนี้ก็ลากันไปแค่นี้ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ลากันไปก็แล้วกับอีฟ ป๊าดดู ความแรงจ้าของแสงตะวัน พร่ำเพ้อไปเรื่อยเปื่อย สวยนะ นี่ไงมันไม่กลัวคนด้วยนะแก ไป